ใครทำ ไอ เอฟ ไม่รู้จะกินอะไรให้เปลี่ยนหุ่นได้ นี่มากินตามเราได้เลยนะจ๊ะ เรากินอาหารแนว low carb เป็นอาหารปกติเลยทุกคน แต่ว่าเราจะใช้น้ำมันมะกอกในการทำอาหารแล้วก็ลดการปรุงลง ผัดคะน้าผัดน้ำมันหอยอันนี้จะได้ทั้งไขมันดี ไฟเบอร์ วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ ต่อมาจะเป็นเมนูถั่วแขกใส่เต้าหู้ผัดน้ำมันพริกเสฉวน อันนี้ก็จะได้ทั้งไฟเบอร์ พรีไบโอติกส์ โปรตีน ไขมันดี วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ ต่อมาจะเป็นลาบปลาแซลมอน แน่นอนอันนี้ได้ทั้งโปรตีนไขมันดี พรีไบโอติกส์ วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ ต่อมาจะเป็นแซลมอนผัดพริกสด อันนี้ก็จะได้รับโปรตีน ไขมันดี วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ พรีไบโอติกส์ ถั่วดำคลุกงา คลุกด้วยน้ำมันงา อันนี้ก็จะได้ทั้งไฟเบอร์ คาร์โบไฮเดรต วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่หุงเอง แน่นอนว่าได้รับ carb น้ำตาลเล็กน้อย โปรตีน ไขมัน วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ และไฟเบอร์ ต่อมาจะเป็นกิมจิสูตร low sodium อันนี้ได้รับไปเลยจาก pre pro post biotic ไฟเบอร์ วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ เรากินผลไม้สดทุกวันหลังมื้ออาหาร วันนี้เลือกกินเป็นฝรั่ง ก็จะได้รับทั้งไฟเบอร์ วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ ถั่วพีแคนอบไม่ใส่เกลือ อันนี้ก็จะได้ทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันดี วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ ต่อมาคือ nutritional yeast เป็นแหล่งของโปรตีน วิตามิน บี แร่ธาตุต่างๆ และสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นไงคะ หน้าตาอาหาร low carb ของออสการ์ น่ากินไหมคะทุกคน เมนบอกหน่อย เอาจริงๆเรามีโปรแกรมเร่งเผาผลาญสูตร low carb มีหลายสูตรมากเลย ก็ถ้าอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าสนใจ แล้วก็ทักมาที่ ไลน์ at LifeGolean มาเป็นลูก train เราได้นะ คอร์สหลักพันเท่านั้น ใครที่อยากเปลี่ยนหุ่นแบบสุขภาพดีด้วย ไอ เอฟ ก็อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง LifeGolean
ลืมบอกไปว่าอันนี้เป็นเมนู โอแมด สำหรับสองคนกินจ้า แชร์คลิปนี้ไว้ได้เลยจ้า เผื่อวันไหนคิดเมนูไม่ออกก็เนี่ยลอกการบ้านเราได้เลย